ติดเตรียมอุดม มหิดลแล้วก็สำรองกำเนิดวิทย์ค่ะ
สอบติดเตรียมอุดมค่ะ
สอบติดดารุณศิกขาลัย
สอบติดโรงเรียนมหิดลครับ
มหิดลกำเนิดวิทย์แล้วก็เตรียมครับ
เตรียมอุดมติดมหิดลครับ
จุฬาภรณ์กับเตรียมอุดมครับ
ติดจุฬาภรณ์ปทุมครับ
สอบติดเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเป็นโปรแกรม Gifted Math
มหิดลวิทยานุสรณ์กำเนิดวิทย์แล้วก็เตรียมอุดมครับ
เพราะว่า OnDemand สอนดีครับ สอนตรงข้อสอบสอนเข้าใจง่ายครับ
พี่เกชอบสอนให้แบบวาดภาพตามโจทย์ครับ เลยรู้สึกว่ามันทำให้ฟิสิกส์ง่ายขึ้นครับ
ชอบวิชาคณิตศาสตร์ A point เข้าใจได้ภายในเวลาอันสั้นครับ
ชอบวิชาเคมีครับที่พี่เคนสอนเรียนสนุกและไม่เครียดด้วยครับ
ชอบเคมีครับ มีเทคนิคเคทิปครับให้จำเป็นภาพ
พี่วิเวียนนะคะ พี่เขาดูน่ารักแล้วก็มีมุกตลอดเวลาเลยค่ะ
ชอบพี่วิเวียนครับ เพราะว่าสอนเนื้อหาได้หลากหลาย แล้วก็มีทั้งเชิงลึก
พอเราเรียนเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปอ่านทวนในวันนั้นเลยจะทำให้จำได้มากขึ้นนะคะ ที่พี่เขาสอนไปก็ได้นำไปใช้ในห้องสอบเยอะค่ะ
อ่านหนังสือก่อนนะคะ แล้วก็มาเน้นทำโจทย์ห้องศัพท์อะไรต่าง
เรียนไปทบทวนไปจะได้ไม่ลืมครับ
ก็อ่านหนังสือแล้วดูแลสุขภาพด้วยครับ
แบ่งเวลาจัดเวลาว่าเราจะอ่านหนังสือตอนไหน แล้วก็เปลี่ยนไปพักตอนไหนบ้าง ต้องมีระเบียบวินัย
ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมติดเตรียมอุดมนะครับผม
ใครคิดเรียนขอให้ได้เรียนเต็มที่นะครับ ใครคิดหาแฟน ขอให้สมหวังในความรักนะครับ
ก็ขอให้น้องทุกคนนะมีกำลังใจในการต่อสู้ในมปลายฮะ
น้องเอาสิ่งที่ทำให้เราสามารถติดตอนม สี่ ได้ไปใช้กับตอนที่น้องสอบมหาลัย
ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ
ขอให้น้องโชคดีและประสบความสำเร็จในก้าวถัดๆไปนะครับ
ถ้าอยากสอบติดเหมือนผมเรียนออนดีมานด์นะครับ
เรียนออนดีมานด์สอบติดแน่นอนครับ
มาเรียนกับออนดีมานด์เด้อ